สบายดี
สบายดี
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดีมอันกับอันน้องกิ๊กน้องด้าน้องอันเค้กแล้วก็สาวป้อม
แม่
สาวป้อมเป็นเจ้ามือเนาะแต่อันมีเจ้ามืออีก เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ซึ่งว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทุกคนได้มา อัน ส่งเงินมาให้เนาะทุกคนเลยว่า สิพาทุกคนลูกๆหลานๆน้องๆนี่พากันมาซื้ออาหารการกินเนาะซึ่งว่าอยู่สวนภูทองฉะนั้นเราจะไปสั่งอาหารและส่วนที่เหลือเนาะถ้าใครอยากฮู้ว่าแม่
ถ้าทุกคนอยากรู้รายละเอียดเนาะก็ไปอันติดตามช่องแม่น้องปาน
Channel เนาะทุกคนเพื่อจะได้ฮู้ว่าแม่นผู้ใดฝากมาแต่ใสนะทุกคน
แม่
ส่วนที่เหลือนั้นแม่นไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิเอาอีหยังไปอยู่ไปกินเนาะทุกคนไป
แม่ แม่น้องปานมาเลี้ยงทุกคนสวนภูทอง
ไปสั่งอาหาร
เดี๋ยวไปสั่งอาหารกันทุกคน มื้อนี้สิได้อย่างเนาะ
จะเอาหยังไปกินเขาเอาหยังเนาะ
เอาอย่างมีเมนูอะ
เบิ่งเมนูขอเบิ่งเมนู
เมนู มีอย่างใด
เอาข้าวผัดบ่ ข้าวผัดทะเล
ตำกุ้งสดก็มีเอา
ข้าวผัดรวม ข้าวผัดทะเล
จานน้อย
เอาข้าวผัด อันข้าวผัดทะเลนี่จานใหญ่เท่าไหร่
เด้เขาเขียนราคานี่เด้ ราคา
ข้าวผัดทะเล
39 ข้าวผัด เขาทะเล ก็เป็นเทียบเลยเนาะ
เอาอันข้าวผัดทะเลให้ได้ จานน้อยนี่จานน้อย ข้าวผัดกะเพราทะเล
ไปจดทางพุ้นไหม
วะ
จะทางใด
ทางนี้วะบุ้ง
จดอยู่วันนี้ทุกคนเนาะมันก็มีบริการ
จด จานน้อยเนาะจานใหญ่นี่เท่าไหร่บ่มีเนาะ
จานใหญ่ 45 จานน้อย 25
เออเอาอัน เอาสองจาน เอาสองจานจานน้อยสองจาน จานน้อยสองจานเนาะ เพราะว่าจานน้อย25เนาะ
พอดีเป็น 50
แม่นแล้วก็เอาตำนี่ก็
ตำทะเลเนาะ
เบิ่งก่อนเด้อ
มันจะเป็นจานเมนูเพิ่น
แม่น
มื้อนี้มีเจ๊
มีผู้ใหญ่ใจดีเด้อุปถัมภ์มาเนาะ
แล้วอ่านไม่สปอมเนาะ สปอมก็เลย
ต้องเข้าไปอยู่ที่ไปรับชม
ต้มยำกุ้ง
เอาประเภทตำนี่เคยตำ
ตำ
ที่หาเอาตำเนาะเอาตำ
ตำกุ้ง
ตำทะเล
นี่ตำทะเล
ขอบใจไหม
เดี๋ยวตำข้าวปุ้น
ตำกุ้งสดตำทะเลดิตำ
ตำข้าวเปียกเอาตำข้าวเปียก
เออทำไป
ตำข้าวเปียก20,000ตำข้าวเอาข้าวตำข้าวเปียก ส่งบ่พอบ่ส่งเอาสั่งบัดเดียวเนาะ
พอ
เนาะปั่นกี่กระซื้อ
ตำข้าวเปียกสอง หรือสาม
เอาตำข้าวปุ้นกับตำข้าวเปียกนะ
เลย
ตำข้าวปุ้นหรือว่าเอาตำข้าวเปียกอะไรเนาะ
ตำข้าวเปียกอะย่า
เอาตำข้าวเปียก
สอง
ครกหนึ่งก่อน
ครกหนึ่งนะ
เอา เดินคนโรงเรียนมา เสียง
ตำมั่วตำมั่วเป็นมีอย่างได้เนาะตำมั่วเอาตำมั่วนี่ครกหนึ่ง
ครกหนึ่ง
ลองมั้งเนาะเอาตำมั่วนี่
ตำกุ้ง
พอละมันกลายเงินละ
แม่นไก่งบแล้วไก่งบแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำอีกเนาะ
น้ำอะมีน้ำยังแน่
เอาเป็นน้ำอันนี้เนาะกินแซ่บ น้ำอันนี้เนาะ
เอาเลย
อันนี้แม่ก็บ่เคยกินเด้อ
ดิมน้องดิมบ่เคยแตะเด้อ
เอา อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไปกินข้าวแล้วก็
ลงไปกินท่าวอ่ะ
เอาจอกแดง
เอาจอกคือจอก
ไปแก่ท่าเราท่า
ทีนี้เพื่อนก็ค่อยเอาไปส่ง
เอาจอกไปนั่งนะ
จอกหรือจอก
เออเดี๋ยวเอาไปให้
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนสิค่อยไปเสิร์ฟน้ำก้อน
น้ำก้อนแดง
เพิ่นบริการดีสุดยอด
หรือว่าเขาจะเอาอันนี้บอก
น้ำเป๊ปซี่
เอาตัวนี้ใส่น้ำแข็งนะเอาอันนี้ไว้นะเออเอาไปซะ
เอาไปสองอันเลย เพื่ออยากกินน้ำเนาะ
แม่นเป็นเท่าไหร่
อย่าไปเท่าไหร่เพื่อนเพื่อนคิดไล่สมความกันนัก
ต้องคิดมันก็ได้เออเอาประมาณนี้แหละ ไป
กินข้าวสวยแล้วนี่นะนี่อันนี้สิเป็นตูบตูบมากอยู่บ่ไหนนี่สองคนนี้แจกนี่แล้ว
สองคน
เอาบ่ไหนบอกกองต้นไม้น่ะ
เอาพี่บ่มาพี่บ่
ตัวนี้วันนี้คือสิฮ้อน
เอากระเป๋าเลยกับเกิบกับกระแจมาให้แน่
ทุกคนก็
หามานี่แน่
คันยักหัวแม่นผู้ใดหั่นน่ะเนาะมาฝากมาแต่ประเทศใดเป็นจำนวนเงินเท่าใดหั่น
ติดตามช่องแม่น้องปาน
น้องปาน Channel เด้อ
พอน้องดิมก็
เลยนะทุกคนจะ
ถ้ากิน
ตูบนี่แหละ แต่ว่ามันอยู่ตรงไม้พูดเลย
ปุ่มไม้ก็เย็น
อยู่นี่แหละเย็นดี
นี่แหละ ทุกคนตอนนั้นเพื่อเทศสนามสวนงัวอยู่หันดินี่อยู่บนหันนะเป็นบุญของ เรามงเนาะเป็นสวนงัวอยู่นี่แล้วสิเป็นเดินเตะบานอยู่นี่ได้ทุกคน
อันนี้บ้านเพิ่นเตะบาทเลยยามส่วนหลายแม่นบุญยามบุญกินเจียง
เนาะบุญกินเจียง
ประเพณีของเผ่ามงนะ
หรือว่าเลิกเหียนเด็กน้อยเขาก็มักมาเตะลิ้นเนาะ ไป มีน้ำไปตั้งขึ้นนี่ เอามีแต่น้ำจากนั้นเพื่อสิเอาจอกมาส่งมาเสิร์ฟโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวป้อมสั่ง
นี่ วันจอกน้อยละ
เจ้าคนกินอันนั้นเนาะ
เบียร์ มาก่อนก่อนมา
กระเสือกระเสือ
โอ้
ดีที่บ่ข้าวขาลงมาจริงเนาะ
มากิน
ก่อนมาเอาไว้กล้องก็ได้
อ่ะกินเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
กินน้ำดีกว่าหิวน้ำก่อน มายายไปสุดคนเลยกินน้ำเอื้อก่อน
เอามา
นะจ๊ะ
มาดาวน้ำให้ก่อนอยากกินน้ำเย็นนี่ <laughs> ก่อนที่กินอื่นต้องกินน้ำก่อนแหละ
เอาน้ำก้อนให้เขาเลย สองก้อน
มีแหงเลย ก็เป๊ปซี่ ว้าว
ป้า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 
แซ่บแล้วน้ำลากอะตอนยากนะ
หิวข้าวแล้วเด็กกระแซบ
แม่น
ตอนนี้แกะแกนตะวิน ทาเข้า
มาแล้ว ช้าต่ำกันก่อน
ตำกันนะจ๊ะ
ตำกันได้เว้ยเขาบ่กินเบียร์เขาก็กินเป๊ปซี่เอา
เมาเป๊ปซี่อย่าให้เด้อ
เดี๋ยวจะในขับรถบ่ได้เนาะเป็นลมอยู่บนคอยถังขึ้นมา
ไอ้ด้าได้ลงลอย เลื่อนเนาะ ตามตาม
มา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 
น่า
ไอ้กี้มาเดี๋ยวมานะ ทิชชู่ จัดยิบยิบยิบ
ไปซื้อมาให้ เพิ่นก็มีคิวของเพิ่นเนาะแล้วให้ไผก่อนอันไผ
นั่นเบียร์เด้อทุกคน
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เนาะ
โค้ก
เพราะว่าแม่น้องป่านบ่กินเบียร์เนาะ กินแต่น้ำลากับเป๊ปซี่
เออเมื่อวานนี่นะกินแต่น้ำลา
เมาน้ำลาจิ
ความเมาเต็ม
นี่นั่นป้ายสวนภูทอง เพิ่นยังตั้งอยู่เพิ่นยังไม่เอามา เดี๋ยวยังให้เพิ่นเสิร์ฟอาหารมาน้องดิบกับอันน้องดิบที่ไทยเบิ่งนะคะทุกคน ตอนนี้แกะอันแกนตะเวนท่าแล้วก็กินน้ำเป๊ปซี่รอ นี่ทุกคนตอนนี้เพิ่นกำลังเอาของกินมาส่งเนาะ
ขอเวลาได้จักบึดถ่ายคลิปก่อน
นี่มัน อุ้ยตำมาก่อน มาห้องท้องก่อน เออ นี่ทุกคนเพิ่นกลับมาส่งแล้วมา
ป้าต่ำเปียก
แซ่บแท้
ดุนเนาะเออ
เอออย่างทาข้าวผัดเนาะทุกคน
ถ้าเขาพัด
ทาหลายๆอย่างก่อน
ถ้าหลายอย่างเนาะเออ เดี๋ยวถ้าเขาพัดกันทุกคน
ผัดยังบ่แล้วติ
ถามเพิ่นไหม
ทาอีกต่ำก่อนบ่
เออทาต่ำ
พัดต่ำเนาะ
ทาต่ำแล้วจะได้
อ่ะนำไว้ป่ะ
สิได้
เนาะคนหน้าตาเขาเปียก
โอ้สมว่าเอามาให้ผู้สาวแท้
<laughs>
อันมันจึงบกคุ้งเอาจอกลงเอา
เออมา
รอท่าข้าวผัดนะคะทุกคน
นี่ทุกคนตอนนี้มันก็เอาข้าวผัดเนาะแม่นบ่นี่เวลาข้าวผัดมาส่งแล้ว
ได้เป็นละ
ข้าวผัดว่าตำโอ้ทั้งตำทั้งข้าวผัด นี่ได้กินข้าวแล้วได้กินข้าวแล้ว
มั่วป่ะอันนี้น่ะแม่นตำนี้เขาหมอแม่เขานี่หม
โมเมน
ข้าวผัดยังบ่ได้หว่ะ มันยังโดนบอก
บ่โดนจักหน่อยกิ๊ก
ตำสอง
ว้าวกินกันหมดแล้วทานนะจ๊ะ
ทาก่อนแม่
อุ้ยมีกุ้งนี่
อุ้ยจองเด้อจองเด้อตัว
ของหม่อมนี้
เอ้ยเถอะกันบ่ได้บ่เนาะ
อ้าเอ้ยปอมเห็นปอมมามาเห็นปอมจีมซะ เพิ่นแกะให้เลยอ่ะซะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้แล้วก็
อดบ่ได้แล้วอดไปแล้ว
เขากับ
จะเอาต้อนจะเอาต้อนเอาพักเอา
ขอซิมขอซิม
มามาขอซีมดู
ใช่บ่
บุเพชรตัวนี้
อันนี้ตำมัวบ่สิเป็นอันนี้เอา
อ่า ซีมซีมเอาคีบบ่เป็นเบื้องซ้าย
แล้วบ่ได้กินแล้วแล้วลง
ลงเลยวะ
ลงตัวข้าว
ทุกคน
ว้าวลงมา
แซ่บ มา แซ่บแซ่บ
เอาก่อนเลย
แซ่บว่ะ
แซ่บ
เนาะแซ่บประมาณ
ทำนี่แล้วพอละ
5 ตัว นี่ทุกคนก็ได้มาส่งแล้วเนาะเหลือแต่ข้าวผัดจังหน่อยเพิ่นก็สิมาส่งแล้วสปอมสิไปเฮ็ดคลิปเนาะเกี่ยวกับข้าวผัดใครอยากเห็นก็อันเพิ่นยังสั่งมาบ่ครบนะทุกคนก็ไปติดตามช่อง แม่น้องปาน Channel
ทุกคน อันนี้ว่าในนี้เนาะเพราะว่าคลิปนี้หั่นน่ะ มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากฮู้เกี่ยวกับว่าไผฝากมาจากประเทศใดและฝากมาเท่าใดหั่นกะไปติดตามอยู่ที่ช่องแม่น้องปาน Channel ได้เลยนะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามช่องแม่น้องปานเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องแม่น้องปาน Channel และช่องกุ๊กกิ๊กสาว
สาวน้อยล้องชาน แฮมฮะ
กินกันค่ะ
ปิดคลิปเลยได้ไปนะ กินน้ำก้อนทานเนาะ
โอเคค่ะทุกคนจบคลิปนี้ก็ ขอบ
ขอขอบคุณ
จบคลิปนี้ทาง FC ผู้ใดอยากสนับสนุนน้องดีมน้องดาก็ฝากทุกคนเบิ้งโฆษณาให้น้องดีมน้องดาเลยเด้อจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องดาแต่ต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องดาเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดีมน้องดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ใผอยากฮู้รายละเอียดก็ไปติดตามช่องแม่น้องปาน Channel ได้เลย โอเคทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ตำแซ่บแซ่บทุกคน <laughs> สปอมซิมไหม
มา มาซิ
ซิม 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 มา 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 มา
ตอน ตอน ตอน
ใบไม้
โอ้ แซ่บ สปอม ทุกคน บ๊ายบาย